แดนภาคใต้ที่ออกมาบอกนะครับว่าเสี้ยวชีวิตหนึ่งของเขานั้นหายไปอย่างไร้ค่าหลังจากหลงผิดไปเข้าร่วมกับขบวนการรุนแรงนะครับซึ่งเมื่อหันหลังกลับสู่จากขบวนการนั้นแล้วนะครับเขาอยากจะให้ชีวิตของเขานั้นเป็นอุทาหรณ์แก่คนรุ่นหลังเป็นการเตือนใจกันนะครับติดตามเรื่องนี้ในชื่อตอนว่าชีวิตที่หายไปครับ
เชิญค่ะ
นั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
ดีใจครับและ ได้ปลดปล่อยครับแบบ ไม่มีของที่ต้องแบกครับ
นี่คือคำบอกเล่าของบุรุษที่ครั้งหนึ่งเคยหลงผิดเข้าร่วมกับกลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ในวันนี้ค่ะชีวิตของเขาได้พบกับแสงสว่าง หลังจากที่ต้องทนทุกข์อยู่ในวังวนของความรู้สึกผิดมาเป็นเวลากว่า 9 ปี แบเฮงเล่าให้ฟังว่า เมื่อตอนอายุ 16 ปี เขาได้ร่วมพิธีซูมเปาะหรือการสาบานตน และฝึกยุทธวิธีทุกวันศุกร์ครั้งละ1 ชั่วโมง พร้อมๆกับการปลูกฝังหลักศาสนาที่ถูกบิดเบือนนานถึง 3 ปี จากนั้นจึงถูกส่งไปฝึกต่อในป่า โดยที่ครอบครัวไม่ได้รับรู้ถึงความเคลื่อนไหวของเขาเลย
อาทิตย์หนึ่งก็เล่นอยู่อย่างนั้นครับ เล่นบริหารร่างกายอย่างเดียวหนึ่งอาทิตย์ พออาทิตย์ที่สองเนี่ยก็จะเข้าในกระบวนการยุทธการการรบ การจับปืนการยิงทุกอย่างครับ อาทิตย์ที่สองครับ
แล้วหลังจากนั้นพอจบมา 15 วันปุ๊บ
พอจบมาก็กลับบ้านครับกลับบ้าน
แบเฮงย้ำว่าชีวิตของเขาไม่เคยได้พบกับความสุข เพราะต้องคอยหลบซ่อนเจ้าหน้าที่ ขณะที่หน้าที่ประจำวันที่แบเฮงได้รับมอบหมาย คือการเก็บอาวุธสงคราม วัตถุระเบิด โปรยตะปูเรือใบ กระทั่งเฝ้าสังเกตการความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่รัฐ
ก็ได้อยู่ในกระบวนการอยู่แล้วครับถ้าเราฝึกเสร็จเนี่ยมันจะบรรจุใน RKK เลยครับ ถ้าคนอยู่ใน RKK เนี่ย จะต้องทำงานให้กับกระบวนการตลอดครับ
ภายหลังจากเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นบ้านพักของเขา แบเฮงจึงตัดสินใจมอบตัว เพราะเริ่มเบื่อหน่ายกับชีวิตการเป็นผู้ก่อเหตุรุนแรงแล้ว
แต่ว่าผมมาอยู่ที่นี่แล้วทุกคนให้โอกาสครับ ไม่เคยทำร้ายครับ อันที่จริงเรา ที่กระบวนการบอกว่าถ้ามาอยู่กับเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่อาจจะทำร้ายทุบตีแต่เท่าที่ผมมาอยู่ที่เนี่ยด้วยตาของผมเนี่ย ไม่เคยครับเจ้าหน้าที่ให้โอกาสเสมอครับ
เกือบ 10 ปีที่ชีวิตอันมีค่าของแบเฮงต้องสูญหายไป เขาหวังว่าเยาวชนที่กำลังเติบโตอยู่ในขณะนี้ จะไม่หลงทางเข้าไปข้องเกี่ยวกับขบวนการเช่นชีวิตของเขาที่ผ่านมา
เยาวชนที่ยังไม่เข้ากระบวนการเนี่ยผมขออย่าเข้าเลยครับ ว่าเป็นสิ่ง ที่ผลเสียมากครับกับครอบครัวกับญาติพี่น้องไปหมดเลยครับถ้าร่วมเข้ากระบวนการแล้ว ครับก็ฝากเยาวชนเท่านี้ครับ
นโยบายสานใจสู่สันติพาคนดีกลับบ้านของท่านแม่ทัพภาคที่ 4 จะช่วยให้เขาผู้นี้และคนอีกหลายๆคนสามารถกลับมาใช้ชีวิตกับครอบครัวได้อย่างมีความสุขอีกครั้งค่ะ ทายาทบุญยเสนถ่ายภาพวรวลันเคนผาพงศ์ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงาน
ถึงเวลาของลมฟ้าพยากรณ์นะคะ